ฮือฮาพบเหล็กไหลเก้าองค์ในพิธีไหว้ครูอาจารย์เสาห้าเซียนพระตาโตแน่ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหมู่สี่ตำบลเสาร้องไห้อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ อาจารย์เสาห้าได้นำเหล็กไหลเก้าองค์ออกมาให้ลูกศิษย์ได้ขอพรนะคะซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะที่มีการไหว้ครูนะคะซึ่งเหล็กไหลดังกล่าวที่นำออกมา มีสีเขียวคล้ายปีกแมลงทับนะคะขนาดประมาณนิ้วมือนะคะยาวประมาณ สี่ถึงห้า เซนเป็นองค์กลม ผิวเรียบเป็นมันวาว ยาวเป็นวงรีจำนวนเก้าองค์นะคะซึ่งผู้ที่ครอบครอง ทำการบูชาจะมีความโชคดีเจริญร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแล้วก็มีโชคลาภทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โดยตำนานเหล็กไหลเป็นตำนานความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดเล่าขานกันมาแต่โบราณนะคะที่น้อยคนจะได้มีโอกาสได้พบเห็นและครอบครองนะคะ โดยอาจารย์เสาห้าเล่าให้ฟังว่าปัจจุบัน อาจารย์เสาห้าเป็นพราหมณ์ตรวจดวงชะตาตั้งศาลและก็ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมสายญาณสมาธิจากครูบา อาจารย์หลายท่านนะคะระหว่างบวชได้ฝึกจิตเจริญสมาธิ เดินธุดงค์เป็นเวลา สี่ถึงห้า พรรษาตามป่าตามเทือกเขาบำเพ็ญเพียรตามถ้ำต่างๆ แถวชายแดนไทยเขมรได้ทำการอัญเชิญเหล็กไหลหรือธาตุกายสิทธิ์มาจากป่าเขาบริเวณชายแดนไทยเขมรเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะและก็ได้พบเหล็กไหลและได้ทำการอัญเชิญมาครอบครองนะคะ ทั้งนี้มีความเชื่อว่าเหล็กไหลจะมีความศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และกราบไหว้บูชาจะทำให้ผู้ครอบครองมีความโชคดีเจริญรุ่งเรือง เจริญร่ำรวยมีความสำเร็จในชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยซึ่งเป็นความเชื่อที่เล่าขานสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณน้อยคนจะได้มีโอกาสได้พบเห็นหรือครอบครอง และในวันขึ้นสิบห้าค่ำของทุกเดือนจะทำการถวายด้วยน้ำมะพร้าวน้ำผึ้งและก็น้ำฝนกลาง โดยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมีความเคารพศรัทธาต่อพลังธาตุกายสิทธิ์ในการบูชาเหล็กไหล นี่เลยนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็นี่เลยนะคะมีการ เอาออกมาให้ชมนะคะ แล้วก็มีนางรำมาลำถวายด้วยนะคะนี่ก็คือบรรยากาศที่บ้านเสาห้านะคะ เหล็กไหลมีทั้งหมดเก้าองค์นะคะนี่เลยนะคะ บรรดาเซียนนี่จ้องตามมากระพริบแน่นอนนะคะ ถ้าเห็นนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่คือบรรยากาศที่สวนป่าบ้านเสาห้านะคะ ที่มีการนำเอาเหล็กไหลเก้าองค์ออกมาให้ลูกศิษย์ได้ขอพรเป็นประจำทุกปีในการไหว้ครูนะคะ สวัสดีค่ะ